มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คำชะโนดคึกคัก เจอเข้าจริงๆ สาวท้องแก่ส่องเห็นเลขต้นชะโนด เลขดังเกลี้ยงแผงค่ะ ประชาชนนะคะแห่เดินทางมาที่เกาะคำชะโนดช่วงใกล้วันออกพรรษา ส่องหาเลขเด็ด สาวท้องเฮลั่นนะคะ ได้เลขจากต้นชะโนด สองผัวเมียกรุงเทพตั้งโต๊ะบวงสรวง เลขดังขายเกลี้ยงแผงค่ะ วันที่ 30 กันยายนนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่เกาะคำชะโนด วังนาคินดินแดนพญานาคราช พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา ที่บ้านโนนเมืองหมู่ที่ 11 ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นช่วงใกล้วันออกพรรษา ได้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไหว้ขอพรขอความเป็นสิริมงคล ขอโชคลาภเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ซึ่งการเข้ากราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าภายในเกาะคำชะโนดนะคะ เจ้าหน้าที่ได้ทำการคัดกรองแล้วก็แจกบัตรคิว รวมทั้งให้สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยทุกคน เพื่อเป็นการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 หลังจากที่เข้าไปกราบไหว้เสร็จแล้วก็ได้พากันเดินมาที่รอบต้นมะเดื่อยักษ์นะคะ เพื่อมองหาเลขเด็ดไว้เสี่ยงโชค แต่เจ้าหน้าที่ห้ามนำแป้งมาทาตามต้นไม้รอบบริเวณดังกล่าว และสามารถใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพ ส่องหาตัวเลขได้ค่ะ ที่ต้นชะโนดใกล้กับต้นมะเดื่อยักษ์ได้มีสาวท้องแก่ใกล้คลอดพร้อมกับญาติและก็ลูกหลานที่มาด้วยกัน ใช้มือถือส่องหาเลขตามลำต้นชะโนดบังเอิญไปเจอ ทุกคนจะมองเห็นเลข 87 แล้วก็ 85 ตามความเชื่อของใครของมันนะคะ สำหรับลานบวงสรวงหน้าเกาะคำชะโนดนะคะ ก็มีการตั้งโต๊ะแก้บนเปิดทรัพย์รับโชค โดยมีสองสามีภรรยานะคะ เดินทางมาจากกทมมาตั้งโต๊ะบวงสรวง ขอพรจากปู่และย่า ได้จุดธูปกำยานเสี่ยงโชคนะคะ รอลุ้นตัวเลขจากธูปไหม้จนหมด เป็นตัวเลข 139 ส่วนขันน้ำมนต์ในพิธีนั้นมีคนมองเห็นเป็นเลข 60 และ 06 ขณะเดียวกันแผงจำหน่ายลอตเตอรี่หน้าเกาะก็ขายดีนะคะ และเลขดังก็เกลี้ยงแผงค่ะ โดยเฉพาะ 87 95 59 และ 570 ค่ะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ